สวัสดีพบกับผมเอเล่คนสกลนครมื้อนี้ก็หลังจากวันอาทิตย์พี่น้อง หลังจากเฮ็ดงานเฮ็ดโอเฮ็ดโอทีแล้ว นี่มื้อนี้ โอ้ยเมื่อยเมื่อยวันอาทิตย์ก็บ่ได้พัก นี่ มาเบิ่งว่ายายอิดเฮ็ดหยัง กับได้ของเด่นมาใหม่เด้พี่น้องมื้อนี้ นี่ได้ขาตั้งกล้องมาอุปกรณ์เสริม เดี๋ยวไปหายายอิดก่อน จะได้หยังกิน
แกงข้างเนื้อเนี่ย
โอ้เป็นตาแซ่บแต่ว่ากับข้าวเหนียวนี่นะ
อืม
โอ้ แกงข้าวแนงเนื้อกับข้าวเหนียวพี่น้องเลย นี่กับมื้อนี้เราได้ฟืนมาบักหลายพี่น้อง ไปออดเราไปหาฟืนมามื้อนี้ นี่ เดี๋ยวผมพาย่างบ่มีหม่องย่างได้บัดนี้ หม่องย่างข่อยบ่มีได้บัดนี้ โอ้ ย่างต้องระวังเลยฟืนหลายเด้พี่น้อง
มันไปเหยียบใหม่
โอ้เหยียบต้นบักพริกแล้วซะเนาะ นี่ต้นไม้ก็หลากหลายเด้พี่น้องเอ้ย นี่ต้นไม้หลากหลายเลย บักนาวก็โอ้ย นี่บักนาว ได้กินแท้ปีนี้พี่น้องบักนาวคุณ โอ้ คุณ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 โอ้ตั้งหลาย นี่หน่วยนี่ก็จนใหญ่ล่ะบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อปีนี้บักนาว บักพอกพริกก็คือสิบ่ได้ซื้อคือกันล่ะพี่น้อง นี่ปลูกฮอดอันนี้ บ่ได้ซื้อจักอย่าง เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหลังเฮือนก่อนพี่น้องหลังจากที่บ่ได้ไปโดนล่ะ หลังเฮือนว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ ปลูกนั่นปลูกนี่ว่าเป็นจั่งใดแหน่ โอ้ต้นบักฮวง จนเหลืองตายซะเนาะต้นบักฮวงนี่เนาะ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่ต้นบักฮอกบักเขือมีเบิด หลังจากเลิกงานเฮาก็มาย่างอ้อมเฮือนเล่น เบิ่งต้นหมอกต้นไม้ ต้นบักกูดโอ้ โอ้โอ้โอ้กำลังใหญ่พี่น้อง นี่ต้นนี้กำลังใหญ่ หลังจากนั้นแล้ว หกได้เฮือนเฮือนก็จงหกหก จักแม่นหยังเป็นอิหยังพี่น้องเลย พุ่น โอ้ย หกปานหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งเพิ่นอั่นเฮ็ดขาตั้งกล้องว่าเป็นจั่งใด เอา ไปเบิ่งก่อนขาตั้งกล้อง ได้บ่
เดี๋ยวเบิ่งวิธีประกอบ
วิธีประกอบขาตั้งกล้อง นี่พี่น้อง หลังจากเราก็เบิ่งยายอีทกินข้าวไปเรื่อยๆก่อน
คือได้มาไกลหลาย
นี่ได้แนวตั้งกล้องมาไว้ถ่ายขอกถ่ายคลิปแบบโอ้ยบัดนี้พี่น้อง คักปานหยังบัดนี้ นี่พี่น้องหลังจากได้ของเล่นมาใหม่ บัดนี้ก็ได้แนวตั้งกอกตั้งกล้องมา บัดนี้เอาเอาไว้ถ่ายขอกถ่ายคลิปเอ้าจังใดวะยังบ่เคยใส่เลยนี่พี่น้องว่าเป็นจังได เอาไว้ถ่ายขอกถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปซั่นล่ะ เอาเก็บจังไดล่ะนี่บ่โอ้นี่วิธีการเก็บ เฮ้ยมันแม่นบ่ฮึ แม่นบ่ล่ะ โอ้มันเก็บจังซี่ อันนี้วิธีการเก็บเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องวิธีกาง กางมันก็ต้องสีเนาะ โอ้มันก็บ่กล้องแกล้งเลยพี่น้องเว้ย เดี๋ยวเขาล็อกขาเขาเอาทานแน่นๆเลย ล็อกขาไว้แล้ว เดี๋ยวนี้ยืดขึ้นมาหน่อยนึงล็อกไว้ ยืดขึ้นมาอีกหน่อยนึง ล็อกไว้ นี่ล็อกไว้มานี่ อ๋อตัวนี้มันหมุนได้อิสระป่ะ
โอ้เสีย้
โอ ยเนาะ เนาะถือค่ายซะเนาะถือค่ายซะเนาะ
นี่อิหยังก็
อู้แต่ว่าทนทานอยู่น้องทนทานอยู่
ยึดสูงนี่บ่
เราก็หมุนให้มันแน่นๆเอ้ยนี่ได้แล้วพี่น้องนี่นี่ตัวปั๊บมันอยู่พี่ เอาบัดนี้เบิ่งได้ใส่ผมลองมึงตู้พี่น้อง มา เดี๋ยวเบิ่งลองเบิ่ง
มีรีโมต รีโมตนี่
อืม บัดนี้ลองเบิ่งเด้พี่น้อง
คาเมล่าสามร้อยหกสิบองศา
ว่าสิเป็นจั่งใด นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นฮอดยายอีด เบิ่งบัดนี้ผมสิเอาโทรศัพท์จับกล้องเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด เพราะว่าได้ของเล่นมาใหม่มันก็สิประมาณนี้แหละ นี่กับบรรยากาศดีๆหน้าเรือน นี่สิลองเอาโทรศัพท์ตัวนี้เข้าเบิ่งเด้อว่าสิเป็นจั่งใด ว่ามันสิได้บ่ อันแรกอะหมุนออกก่อนพี่น้อง หมุนออกหมุนออกก่อน หมุนออกเอามาใส่กันเลยบัดนี้ ใส่กับโทรศัพท์ จับไปปุ๊บ
นี่ก็ดีมันสูงแม่มันเอากระตุก
จับไว้เขาก็ล็อก ล็อก บัดนี้เขาก็ถือเลยพี่น้องบัดนี้ สมมุติเนาะว่าไปเลื่อยไม้เอ้า ไปเลื่อยไม้เดี๋ยว มันสูงโพดเขาก็ปรับลงอีกได้เด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ นั่นเขาก็ปรับลงได้ แต่ว่าเขาต้องเอาลงอีกจักหน่อยนึง งอมันลง
คือบ่เอาแบบสั้นๆหน่อย
นี่ บัดนี้ก็พอดีแล้วพี่น้องบัดนี้เบิ่งมาเลื่อยไม้เบิ่ง ว่ากล้องมันสิเป็นจังได
เลยบ่เขา แล้วมันก็เขาไปซื่อๆเลยกูเลื่อยบ่ได้ เลื่อยไปโดนแน่เลย เลื่อยไปโดนโดนแน่เลยเขาก็สิว่าเป็นเด็กขยัน โอ้ยมันหอนว่ะ
โอ้ เลื่อยก็บ่อยากเข้าปานใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งลองถืออันนี้เลยถือแบบจั่งซี้ ถือไปเปลี่ยนมุมเบิ่ง เอาไปวางไว้หลายๆหม้องว่ามันได้บ่ เขาก็เอาลงปรับลงอีกได้เด้ นี่เขาก็ปรับลงอีกคันมันสูงโพด นี่ ล็อกไว้บัดนี้ บัดนี้ก็บ่เลื่อยบัดนี้พี่น้อง ผ่าฟันเอาตัว
ฟันมันอันนั้นเด้มันบ่ขาด
โอ้ สู้เลื่อยเอาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ขาดนะ
โอ้
มีดมีดก็บ่เข้า
จังแม่น โอ้ย นั่นบัดมีขาตั้งกล้องบัดนี้ก็สิได้แบบรับชมรับฟังแบบดีๆเลยพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ยายอีดดอกเลยเพื่อนนี่
เออ
ข้อยบ่เฮ็ดดอก
แค่นาทีสิเฮ็ด
ข้อยค้าน ปล่อยยายอิดซะ แทนที่สิเอาเครื่องเลื่อยไฟฟ้ามา มีเครื่องเลื่อยอยู่ก็บ่
เห็นบ่เห็นบ่นั่นน่ะใส่
โอ้ เกาะหัวเกาะนั่นเกาะนี่ เพราะว่าเลื่อยจริงๆดีกว่าพี่น้อง เอาเลื่อยดีกว่า นั่น แล้วล่ะ ดีกว่าข้อยสิไปฟันเอาเนาะ โดน แล้วละข้าวเดียว ได้ใส่เวลาโดน โอ้เป็นตาตัดยากถึงเนาะ นั่น เลี้ยวละบาดนี้พี่น้อง เหงื่อก็ออกตั้งหลาย โอ้ย เบิ่งเบิ่งบัดนี้ เอาไปตั้งข้างเฮือนโอ้ฮ้อนแล้วบัดนี้ ปรับขาจังไดเนาะ ปรับขาให้ ตัวตั้งกล้องมันสูงขึ้นก่อนพี่น้อง พื้นที่มันแคบ เราก็ล็อกไว้ นี่เบิ่ง เบิ่งเบิ่งข่อยสิตั้งไว้นี่เด้อพี่น้อง นี่ รูดขึ้นมา ปุ๊บบัดนี้เราก็ย่างเฮ็ดบอกเฮ็ดเวียกท่าเด้ หดดอกหดน้ำไปจั่งซั้น โอ้โห มีขาตั้งกล้องแล้วซอยได้เด้พี่น้องเห็นบ่ เวลาเราถ่ายของถ่ายคลิปสะดวกสบายบัดนี้ ก็สิพี่น้องได้รับชมแบบดีๆเลย มุมกล้องก็สิสวยๆ อ๋อ เกาะต้นหมอกต้นไม้ไปเบิดเนาะ
มันอวยเองบ่เดี๋ยวนี้
มุมกล้องก็สิประมาณนี้
โทรศัพท์มันอวยเองอยู่บ่
บ่เนาะ บ่ได้ซื้อรุ่นอวยเองมา ยายอีดกันนี่บาดนี้ เวลาเฮ็ดของเฮ็ดคลิป นั่นตัวนี้เราก็มาอยู่ อันนี้ อันนี้บ่พี่น้อง ได้สะดวกสบายเลยบาดนี้ เห็นบ่ เวลาสิเฮ็ดบอกเฮ็ดเวียก บ่ว่าสิฟันฟอกฟันฟืนนี่ได้เบิด
มันก็ไปเรื่อยอีกนะเห็นบ่เขาเจ้าก็ไป
นั่นยายอีดบอกไปเรื่อยอีก ขนาดเลื่อยข้าวเดียวยังเมื่อยเลยเด้ เหงื่อหลอกเหงื่อไหลเบิดล่ะ
แต่เสียงสิโตเรื่อยบัด
โอ้ กระเสือนสิโอ้ยพุ่น เหงื่อออกเบิดเต็มนึง บัดนี้ก็สิมีอันแนวถ่ายคลิปแบบเวลาเฮ็ดบอกเฮ็ดเวียกให้พี่น้องเบิ่ง ซัดจอกซัดแจ๋วแล้วบัดนี้ เอาพี่น้องจังใดก็ขอโอกาสไปกินข้าวก่อน ขอโอกาสว่าซั่นขอไปกินข้าวเที่ยงก่อนหิวข้าวแล้ว บ่ายโมงเลยท่านได้กินข้าวอยู่พี่น้อง ขอไปกินข้าวกินข้าวก่อนเด้อครับเด้อ ติดตามคลิปต่อปอกต่อไปนะครับขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังเด้อครับเด้อขอบคุณครับ